สวัสดีครับสาแนกันครับ EP นี้อยู่ที่ยิงกินตังครับสนามยิงปืนไทรน้อยฮะแล้วก็นี่เลยครับมึงแพนไปดิโปรดิวเซอร์ กูให้มาทำงานดู
ก็มากินไงนี่มาอะไรมายิงเนี่ย
มายิงไม่ได้ยิงด้วยมาเป็นคน entertain
อ๋อเป็นคนจัด
ครับ
มากิน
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 อาหารวันนี้เป็นไงบ้างพี่
อร่อยมากอ้าวโอ้
ช่างภาพมึงซูมมาตรงนี้นิดนึงกูใจคอ เอาดู
อะไรพี่เขาไม่สนใจหนูเลยพี่เขาสนใจกินอย่างเดียว
เอางี้
โอ้โห
น้องครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อชมพูค่ะชมพูเหรอครับ
น้องชมพู เปิดวาร์ปได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เปิดวาร์ปเดี๋ยวผมจะขึ้นวาร์ปตรงนี้ยาวๆนะตรงนี้ดีกว่าเปิดวาร์ปอย่างนี้เลย
ตรงไหนตรงนี้หรือตรงนี้
เอาตรงนี้ดีกว่าถ้าตรงนี้เดี๋ยวบังนม FC จะไม่เห็นนมวันนี้นะเป็นงานที่เราเซียนที่เขาทั้งปืนสั้นปืนยาวปืนลูกซองเป้าพลิก มารวมตัวกันอยากเห็นไหมว่าพี่ๆเขาเซียนแค่ไหน
อยาก
เดี๋ยวพี่พาไปเอาเอ้ยไม่ใช่
พาไปดู
พาไปชมเขายิง
อ๋อไปชมเขายิงนึกว่าไปชมเขาเอา
อ่ะไปกันดีกว่า
อะไรกันครับเนี่ย
ไปเลยไปดีกว่าไป นี่เลยมาเจอกลุ่มแรกพี่สวัสดีครับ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 
ครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวใหญ่
ครับ
ไปแข่งที่ไหนมาทีละ5 คน
จะแวบเป็นบางจังหวะ
อ๋อ
คือปืนส่งมาเองนะ
นี่เลยต่อไปเราอยู่กันที่
ขิงกับข่า
คนว่าชื่ออะไรวะชื่ออะไรลูกสวัสดี
อันนี้ขิงหรือข่าคะ
สวัสดีครับขาครับ
ข่าขิง
อ๋อ
ขา
ก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ไหนใช่ต้มยำแม่งเลยเอ้า
น้องข่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ยังไม่ลองเลยครับ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับว่าพอไม่เคยแข่งแมตช์ไหนเพิ่งมาแมตช์นี้ครั้งแรกครับตื่นเต้นมากครับ
แล้วมั่นใจไหมคะวันนี้มั่นใจไหม
โหก็ไม่รู้ครับก็ประมาณ 90% ครับ
โอ้ยมาขนาดนี้เราก็ต้องมั่นใจแล้วเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะคะ
90
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่องดีอื่นกันไปดูช่องยินอื่นกัน มานี่เลยเจ๊พี่บอกว่าแข่งกันกำลังดุเดือดเลย
อืม
15 เมตรรวมปืนศูนย์เปิด มีทั้งหญิงและชายแต่ตอนนี้เราเข้าไปไม่ได้เพราะ
มีผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะ
มี
โหย
สนใจปะล่ะ
หนูอยากลองยิงมากเลยวันเนี้ย
อยากลองยิงกูก็อยากลองยิงเหมือนกัน <laughs> พระเจ้าจอร์จมายอดมาก
อืม
เอาตรงนะวันนี้กูทำรายการไม่ค่อยมีสมาธิหรอกไอ้ตัดตาปักหาย ไปดูรายการอื่นดีกว่า นี่แล้วนี่เลยเดี๋ยวพระนี่ที่เขามาไกลเราต้องหาแรงจูงใจนี่ลูคัสเรา
ลูคัสลูคัส
ลูคัส นี่เลยครับพี่รู้จักลูคัสไหมครับอันนี้เป็นน้ำมันหล่อปืนครับพี่
น้ำมันหล่อลื่น
หล่อลื่นนะฮะ
จาระบี
จาระบีนะอันนี้เป็นจาระบีแล้วก็
น้ำมันหล่อลื่นค่ะ
น้ำมันหล่อลื่นนะฮะเอาไว้ให้หยอดตามจุดต่างๆของปืนครับพี่ นี่แหละครับฉากแรกเจอกับกรรมการผมก่อนช่างภาพครับมึงเดินได้แค่นั้นนะไอสัตว์ปืนนะ ทำหน้าที่ถ้าตายหาคาสนามเลยคนนี้พี่เล่ครับ ครับ มีคนมาหาครับอุ้ยช็อตแรงด้วยโอ้ยช็อตแรงด้วย ช็อตแรงด้วย แค่นี้พอแล้วเขาเห็นทำงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย พี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นพี่ๆที่เจอจากสรพครับมาช่วยงานกันว่างเว้นจากการล้างจานรีดผ้าแล้วพวกเราก็มาช่วยงานกันยิงปืนนะครับอันนี้เป็นพี่เป้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปป่วนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเขาถือน้ำมันมาแจกนี่ครับอันนี้ลุงผมครับลุงผมชื่อลุงพลครับลุงเขามาจากชลบุรีครับเพื่อที่จะมาดูน้องพิตตี้ลูคัสนะครับไม่ได้มายิงนั้น
ลุงได้ไง ใช่เขามาดูการแข่งขันยิงปืน
อ๋ออ้าวเขาบอกว่ามาดูนม
เขาไม่ได้มาดูหนู
เอ้าไม่ใช่
อ้าว
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนเข้าใจผิด
แล้วบอกว่ากระสุนน่ะเดี๋ยวลุงเอากลับบ้านกูมาดูนมก็พอแล้วแบงค์นี่เรื่องจริงเปล่า
ยิงหมดแม็กไหมคะ
ไม่จริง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 วันนี้มาสนุกครับวันสนุก
ไม่จริงไม่จริงนะ โอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูลุงพลผมยิงครับพี่ไป นี่นะครับผมมาอยู่กับบูธรูคัตออย พระเจ้าโจทย์มันยอดมากนี่เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ลูคัสให้พี่ฟังหน่อย
ค่ะก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ดูแลบำรุงรักษาปืนใช่มีจบครบทุกอย่างที่ลูคัสของเราเลย
ปืน เฮ้เขาเรียกภาษาบ้านผมเรียกว่า all in one
ใช่
จบครบที่เดียว
หูฟังค่ะหูฟังตัวนี้เป็นตัว
ไปโอ้เป็นตัวท็อปสุดเลย
ใช่ตัวที่ดีที่สุดตอนนี้
ทั้งตัดเสียงทั้งการโอ้โหพูดแล้วก็สื่อสารด้วยวิทยุอันนี้เหมาะกับเจ้าที่แล้วก็นักกีฬายิงปืนที่ เขาเรียกว่าสาย tactical อันนี้เหมาะมากราคาย่อมเยาแล้วแว่นน่ะที่ใส่สวยๆอยู่นี่ ตายแล้ว เอาให้สปอนเซอร์ภูมิใจลูกเอางี้เดี๋ยวจะพาน้องเขาไปปั่น speed
ปั่นอะไรคะ
ปั่นป่วน โอเคเดินตามพี่มานี่นะครับผมอยู่กับสปอนเซอร์รายใหญ่ของผมครับพี่ป๊อกติดมันพี่ <laughs> ป๊อกสวัสดีครับครับพี่ชายผมเอาบูมาแข่งนะครับวันนี้เป้าพลิกวัดใจแต่วันนี้ไม่ใช่วัดใจครับเป้าพลิกวัดดวงมั่นใจป่ะมั่นใจ 100% 100% ตกรอบ
ว้าย
แล้วไปเดี๋ยวไปดูพี่ชายผมครับ ตอนนี้เป้าพลิกกำลังดุเดือดเลยฮะกติกาคือแพ้คัดออกครับโหดร้ายมากกติกานี้คือมันมากนี่ตามมา นี่ครับดูพ่อบ้านตำรวจครับ
ครับผม
ได้ลงไหมครับ
ไม่ได้ลงครับลงไม่ทันครับ
ทำไมถึงไม่ลงครับ
อันนี้ไม่ถนัดครับถนัดเองมากกว่า
เฮียปิงลงเปล่า
อ๋อถ้าดูคู่แข่งแล้วไม่ไหวดิ
ทำไมอ่ะ
เขาเก่งกันมาก
โอ้ยเฮียยิงได้ปั่นก่อน นี่ช่างภาพใกล้เลยพี่เขาซุ่มมาครับแล้วบอกเลยแกเอาปืนเทพมายิง Infinity ครับ ตามมาดิเลย นี่ ชาแนลโม น้องหมดไปกี่ชุดละ
หมดไป5แล้ว
หมดไป5ชุด แล้ว
เต็มทุกชุด
ตั้งใจยิงป่ะถามจริง
ตั้งใจประมาณ2เซตและอีก2เซตไม่ได้เล็งละ
เฮียปิงฝากบอกว่าให้ตั้งใจยิง
ใช่รอบนี้ต้องตั้งใจยิงและดุและโดนดุแล้ว
เฮียปิงบอกว่าโอ้เหมือนโมไม่ตั้งใจยิงเลยเขาบอกอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูว่านางจะตั้งใจยิงหรือเปล่า
อีก5เซตหลัง
อีก5ชุดนะ พี่เป้ครับ
ครับ
กี่ชุดแล้วพี่
15ครับ
15เหรอตั้งใจยิงปะเนี่ย
ตั้งใจมาก
ตั้งใจเหรอ
มากเลยมากมากเกิน
ดูพี่ดิวกรรมการจำเป็นผมตอนนี้ที่1ลอยลำแล้วพี่ดิววันนี้ต้องขอบคุณพี่ดิวมากเลยครับมาช่วยงานแล้วก็มาเป็นกรรมการให้กติกาผมเหมือนชาวบ้านเขาไหม
เหมือนที่ผมยิง ต้องบอกว่าเหมือนที่ผมยิงผมยิงอย่างนี้ปกติ
อ๋อ กติกาผมคือยิงซ้ายขวาแล้วก็มาจบกลางมีประกันนะฮะผสมผสานระหว่างลูกซอง speed กับ IPSC
ครับ
มันก็ทำให้สนุกมากขึ้น
สนุกครับสนุก
พี่โตเดี๋ยวพี่วันนี้มาเจอยิงกินตังครับ
ครับ
พี่กี่ชุดยิงแล้วตอนนี้
10แล้ว
10แล้ว
ต่ออีกครับต่ออีก
ต่ออีกเท่าไหร่พี่
ต่ออีก5ก่อนครับ
ต่ออีก5
ครับ
วันนี้มั่นใจไหมว่าเราจะมีถ้วยกลับบ้าน
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูพี่เขากูอะไม่ปั้นใครหรอกกูปั้นกรรมการกูฟ้ามึงแพนมามึงแพนมา มึงแพนมาดูพี่กูแป๊บนึง ดูพี่กูนี่ พี่ครับสวัสดีครับ วันนี้พกความมั่นใจกับการแข่งครั้งนี้มาเยอะไหม
มันมีกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้า100พี่มีเท่าไหร่ครับ
โอ้ย800อ่ะ
800ทำไงล่ะจิงเกิลแมนกู <laughs> โอเคเดี๋ยวดู800นะครับว่าเขาจะมีถ้วยกลับบ้านไหมวันนี้ลงมืออะไรครับพี่
ได้หมดอ่ะ
ได้หมด
แล้วแต่
เขาจะให้ลง
มีมือเทพป่ะ
มี
เอาลงมือเทพ
โอเคลงมือเทพครับอะไรของเขาเนี่ย จบไปครับกับงานยิงกินตังครับประสบความสำเร็จด้วยดีครับปลอดภัยแล้วก็ทุกคน happy ปีนี้ฝนตกแต่เช้าเลยครับคนอาจจะมาไม่เยอะเท่าที่ควรแต่คือนี่ครับดู background ผมด้านหลังบอกเลย
บอกเลยว่า
สนุกใน EP นี้คือแบบสนุกมาก
เดี๋ยวจัดอีกไหม
ผมจัดอีกแน่นอนพี่
หน้าด้านไปถามพี่นัทยังไปถามพี่นัทก่อนว่า feedback เป็นไงมาดูกัน
เฮ้ยมาดิ มานี่ดิมานี่ดิ
โอ้สุดยอดครับพี่แบงค์ครับ
พี่
โอ้
เราจัดกันอีกไหม
แน่นอนครับพี่
เอางี้พี่อยู่ในเฟรมเลยผมขออนุญาตปิด EP ตรงนี้เลยครับพี่ๆครับผมในนามผู้จัดขอขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ สายรายการ
อ่ะวันนี้นี่มาดูยิงแม่นยำกันเราอยู่กับพี่ๆทีมอัครโยธินนะครับเนี่ยอยู่กันหลายท่านเลยนำทีมโดยพี่ใหญ่ของเราพี่ปีชานะครับเนื่องจากอาจารย์ต้อมไม่ได้มานะวันนี้
เดี๋ยวมาครับกำลังเดินทาง
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ต้อมมาครับ
กำลังมากับพี่นนท์ครับ
อันนี้พี่ใหญ่นำทีมมานะครับพี่ปีชาอันนี้ดาวรุ่งเลยน้องสองคนนี้น้องขิงน้องข่า นี่ รอลงอยู่นะครับเราไปดูภายในกัน ว่าที่เขากำลังแข่งขันกันอยู่ นี่ทางคณะกรรมการก็กำลังนับคะแนนกันอยู่นะครับระหว่างแข่งก็นับไปด้วยแข่งไปนับไป อันนี้นี่ตัวเต็งนะกดดันหน่อยกดดันสุดแล้วตัวนี้ <laughs> ตัวนี้กดดันสุดแล้ว สำหรับวันนี้นะครับเราไม่ได้มาดูการแข่งขันนะมาดูสนิมนะพี่เอนะผมมีผลิตภัณฑ์มานำเสนอ
อ่าฮะ
อันนี้ผลิตภัณฑ์ Blue Knox
บลูน็อก
เขาบอกว่ามันสร้างมาเพื่อปืนโดยเฉพาะเลยล่ะ
อันเนี้ยนะพี่
ใช่ครับสร้างมาตั้งแต่อเมริกาสร้างชาติอ่ะพี่
เฮ้ย
ใช่ครับอ่ะลองดูสนิม ไอ้นี่สติกเกอร์อะไรเนี่ยหมูกระทะเหรอพี่
หมูทะเอาไปแจก
ที่ติดตามเสาไฟอะเหรออ๋อ
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวหมด
ทิ้งไว้15 ปี
เฮ้ย
แล้วสนิมจะหายไปพี่
วันไปสั้น
ฉีดไว้อย่างนี้5 ปี สนิมหาย
เมื่อฉีดไว้15 ปีผ่านไปนะครับแล้วเรามาดูกันว่าสนิมที่มันขึ้นปืนเมื่อกี้นี้ หายแล้วขึ้นมากว่าเดิมอีกไม่ใช่ หายไปเลย หายไปเลยพี่โน่หายไปเลย
ไอปีดกู
หายไปเลยอ่ะกล้องมาดูใกล้ๆเลยครับ หายไปเลยสนิมเมื่อกี้นี้เนาะ